ซีรีส์เกาหลี รายการดี ละครสนุก ความบันเทิงมากมายที่ทำให้คุณต้องดูใกล้ๆ แบบห้ามกระพริบตา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำร้ายสายตาของคุณเอง ภาพเบลอ ภาพซ้อน วิงเวียนศีรษะ มองเริ่มไม่ชัด ระคายเคืองตา อาจเกิดขึ้นได้ หากคุณจ้องรายการโปรดของคุณ ใกล้ นาน และมืดจนเกินไป นอกจากนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของโรค
ที่มันเสียก็เพราะว่าหนึ่งดูนาน ดูนาน ดูนานโดยไม่พักเลย ดูนานไม่พักเลยก็แปลว่าเวลาที่เราดูอะไรโดยตั้งใจเนี่ยเราจะกระพริบตาช้าลง กระพริบตาช้าลงแปลว่าตาก็แห้ง พอตาแห้งปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพมันเบลอ พอภาพมันเบลอก็ต้องเพ่งอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ดูนาน ดูในที่มืด ดูตอนที่แสงสว่างของทีวีมากเกินไป อันนี้จะทำให้เราต้องใช้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นกว่าที่ควรจะทำ นั้นจึงเกิดความล้าได้ง่าย พอล้าไปนานๆ ก็เกิดตาแห้ง เกิดภาวะตาแห้งเรื่องแรกเลย ภาวะตาแห้งก็อาจจะมีแสบเคืองตาไม่สบายตา เอ่อ จริงๆ อย่างที่หมอบอกว่าการดูทีวีเนี่ยไม่แย่เท่ากับอะไรที่ดูใกล้นะคะ เพราะว่าอะไรก็ตามที่เกินหนึ่งเมตรไปกล้ามเนื้อยังทำงานไม่หนักมากนัก แต่อะไรที่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรเข้ามาเนี่ยกล้ามเนื้อต้องใช้แรงในการเพ่งมาก ยิ่งใกล้เท่าไหร่ยิ่งเพ่งมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าทีวีใหญ่แล้วตั้งใกล้อันนี้ส่งผลเสีย แต่ถ้าทีวีใหญ่แต่ตั้งในระดับที่เหมาะสมก็ไม่มากนักนะคะเอ่อต้องบอกว่าเพราะว่าเราเราปิดทีเราปิดไฟเพราะเรารู้สึกว่าเราได้บรรยากาศของการดูหนัง แต่ถ้าคิดถึงคิดถึงทางการแพทย์คิดถึงคุณภาพของตาเนี่ย ไม่ดีที่สุดเลยค่ะ คืออะไรก็ตามที่รอบๆปิดไฟแล้วมีสว่างแค่จุดเดียวอันนั้นกล้ามเนื้อตาเหนื่อยที่สุด เพราะฉะนั้นเปิดค่ะอรรถรสช่างมันเถอะ เปิดให้มันสว่าง แต่ทีวีที่บ้านเราเนี่ยบางทีเราเราเผลอดูกันทั้งวันทั้งคืนก็เปิดไฟดู เปิดไฟห้องค่ะ อย่าเพิ่งปิดไฟจะนอนแล้วค่อยปิด